ดูนะคะ ให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้เขียนลงในช่องว่างของแต่ละประโยคให้ได้ใจความที่ถูกต้องนะคะอาจจะเป็นคำที่มีความหมายตามตัวก็ได้นักเรียนก็ลองเลือกใช้ดู ใช้ยังไงให้ถูกต้องตรงตามความหมาย มีคำว่ารักมีคำว่าเคลิ้มคำว่าคบคิดนะไม่ใช่ขบคิดนะ คบคิดตระเวนเร่ร่อนสังสรรค์วิสาสะสามัคคีซึมซาบห่างเหินกรวดน้ำ เขียนลงไปในสมุดค่ะ ทั้งคำกลุ่มคำหรือว่าข้อความในชีวิตประจำวันเนี่ยมีมากมายนะคะ นักเรียนจำเป็นจะต้องเลือกใช้ให้ถูกต้อง เลือกใช้อย่างไรล่ะก็ต้องเลือกใช้ให้ตรงตามความหมายก่อนนะคะเลือกใช้ให้ตรงตามความหมายก่อน บางคำเนี่ยนอกจากมีความหมาย ตรงตามตัวแล้วมีความหมายเชิงเปรียบเทียบแล้วบางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องดูบริบทก็คือคำที่แวดล้อมอยู่ด้วยก็ได้เขาเรียกว่าความหมายโดยบริบทนะคะเดี๋ยวนักเรียนจะได้ศึกษาในโอกาสต่อไป คำต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นคำที่มีความหมายตามตัวหรือว่ามีความหมายในเชิงเปรียบเทียบเนี่ย บรรพบุรุษของเราเนี่ยได้คิดค้นคำต่างๆได้เรียบเรียงถ้อยคำต่างๆในรูปแบบของ งานเขียนบ้างวรรณกรรมมุขปาฐะบ้างหลายๆ อย่างด้วยกันนะคะแล้วก็สืบสืบทอดมาต่อต่อมาจนกระทั่งถึงรุ่นเรา ถ้าเราไม่ช่วยกันอนุรักษ์ไว้ทำไมคะ สูญหายไหม สูญหายแค่คำคำหนึ่งเนี่ยถ้าเราไม่ใช้เลยเนี่ย ในที่สุดคำคำนั้นก็จะทำไมคะ ถูกลืมเลือนไปไม่มีใครใช้ คำคำนั้นก็จะตายไปจาก คนไทย ถ้าเราไม่ช่วยกันใช้เพราะนั้นเราต้องช่วยกันใช้ให้ถูกต้องด้วยนะคะ ชั่วโมงต่อไปเนี่ยคุณครูจะให้นักเรียนรู้จักคำที่ ภูมิปัญญาไทยของเราได้คิดสร้างสรรค์กันไว้ เรียบเรียงมาเป็นเพลงชนิดหนึ่งเราเรียกว่าเพลงที่เราใช้มาตั้งแต่เก่าแต่ก่อนแต่ดั้งแต่เดิมนะคะเอาผ่านได้หรือยัง เพลงที่เราโตมา ก่อนจะโตเนี่ยเราก็ต้องได้ฟังมาแล้วนั่นก็คือเพลงกล่อมเด็กนั่นเองนะคะฝากไว้ช่วงพักกลางวันนักเรียนไปค้นคว้าเพลงกล่อมเด็กในห้องสมุดมาเอา ไปแล้วนะคะข้อที่หนึ่ง อุตสาไปอยู่ต่างจังหวัดต้อง ต้อง ต้องอะไร คำที่นักเรียนเขียนไปเติมค่ะ ต้องอะไรก็ไม่รู้เพื่อนเพื่อนไป ต้องรักเพื่อนๆไปใช่ไหม ต้องคบคิดเพื่อนๆไปใช่ไหม ต้องตะเวนเพื่อนๆไปใช่ไหม ต้องเร่ร่อนเพื่อนๆไปใช่ไหมเอาเลือกใช้คำให้ตรงตามความหมาย ให้สัมพันธ์กับข้อความที่คุณครูขึ้นมาให้ หรือว่าให้สัมพันธ์กับประโยคที่คุณครูขึ้นมาให้ เอาเติมเติมเติมหรือยัง เติมคำว่าอะไร ห่างเหิน ห่างเหิน ใช่ไหม ใช่ตรงตามความหมายหรือยัง ตรงแล้ว อยู่อยู่คนละที่กันใช่ไหมคะก็ต้องห่างเหินกัน ไม่ได้ติดต่อกัน พวกเราควรจะนัดพบปะ กันปีละครั้งคุณครูละไว้นักเรียนจะเติมคำไหนลงไป พบปะ พบปะ เติมหรือยังคะ ใครยังไม่ได้เติมบ้าง อ่าเติมคำว่า สังสรรค์สังสรรค์มีความหมายว่าอะไร พบปะพูดคุยพูดคุยกันเป็นครั้งคราวด้วยความสนิทสนม เช่นจัดงานสังสรรค์ใช่ไหมคะในหมู่เพื่อนๆ งานสังสรรค์ใช่ไหม ผ่านไหม ผ่าน ข้อที่สามพวกผู้ร้าย ละไว้ กันปล้นธนาคาร เติมคำว่าอะไรลงไป พวกผู้ร้าย เอาเติมหรือยัง เร็วเลยเติมคำว่าอะไรดีคะ อ่าตระเวนบ้างตระเวนก็น่าจะได้ ถ้าไม่ตระเวนเอาคำว่าอะไรดี อะไรนะคะ อ่าคบคิดได้ไหม ได้คบคิดคบคิด ได้หรือไม่ได้ มาแวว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  คบคิดนะคะไม่ใช่ขบคิดนะคบคิดขอควาย ร่วมกันทำการอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมร่วมกันทำการอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือคบคิดในที่นี้ร่วมกันทำการอะไรคะ ปล้นอะไร ปล้นธนาคาร ก็คือคบคิดกัน หรือว่าร่วมกัน ปล้นธนาคารนั่นเอง ข้อที่สี่เขาจะ ไปตามสถานที่ต่างๆข้อนี้ ถ้าใครใช้ คำไปข้อที่สามแล้วใช้อีกได้ไหม ได้ไหม นั้นถ้าคุณครูขึ้นมารวดเดียวเนี่ยนักเรียนก็ต้องเลือกใช้ให้ถูกต้องนะคะ เขาจะ มีคำว่ากันด้วยข้อที่สามก็น่าจะเป็นคบคิดนะคะ ส่วนข้อนี้ต้องใช้คำว่าอะไร อะไรนะคะ เขาจะเร่ร่อนไปสถานตามสถานที่ต่างๆอะไรดี อ่าบางคนบอกว่าตระเวน เขาจะตระเวนไปตามสถานที่ต่างๆ คำไหนดีกว่ากันระหว่างเร่ร่อนกับ ตระเวน หาความหมายก่อนดีคะ เอาคำว่าอะไรดีเอาให้เวลาเร็วๆเลยเร็วเลย เอาได้หรือยัง ต้องใช้คำว่า
ตระเวน
เร่ร่อนนะคะเขาจะเร่ร่อนไปตามสถานที่ต่างๆไปเรื่อยเลย ข้อที่ห้าลุงกับป้าพาปิติ ถ้าบอกว่าไปทั่วเนี่ย กับไปตามสถานที่ต่างๆเนี่ยไปทั่วกับไปตามเหมือนกันไหม ไม่เหมือน ข้อนี้ต้องใช้คำว่าอะไร ตระเวนใช่ไหมคะลุงกับป้าพาปิติ ตระเวนไปทั่วกรุงเทพมหานคร กับข้อที่หกลมพัดเย็นๆทำให้เขา เคลิ้มเคลิ้มรู้จักคำว่าเคลิ้มไหม เคลิ้มหลับไปอย่างง่ายดาย เคยเคลิ้มหลับไหม เคยหรือไม่เคย เคย น้ำลายยืดเลย เธอไม่ควรถือ เข้ามาในห้องส่วนตัวของฉันอย่างนี้คนที่ถือวิสาสะ ใช้ได้ไหมกับข้อนี้ ได้นะคะถือวิสาสะไม่เกรงใจใครเลยนะคะ ห้องเขาเป็นส่วนตัว คนไทยจะต้อง อ่าไม่ต้องเขียนแล้วนักเรียนลองเติมให้คุณครูสิ จะต้องอะไรคะ จะต้อง สามัคคีเลยเหรอจะต้องอะไรก่อน
รักและ
รักและ
สามัคคีกัน
สามัคคีกันเอาไปสองคำแล้วนะ ข้อที่เก้าสุการดา ต้องเติมคำว่าอะไร เติมเร็ว ทราบซึมซาบไม่ทราบซึ้ง ซึมซาบในรสพระธรรมมากกว่าคน อื่นนะคะให้พระธรรมนี่ซึมซาบเลยไม่ใช่ซาบซึ้งนะซึมซาบ ข้อสิบหลังจากทำบุญแล้วเราควรจะ กรวดน้ำ อ่านี่ก็คือการใช้คำให้ตรงตามความหมายคำมีความหมายหลายอย่างด้วยกันนะคะเพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นคำที่มีความหมายตามตัวคำที่มีความหมายโดยในหรือว่าคำที่มีความหมายเชิงเปรียบเทียบหรือจะเป็นคำที่มีความหมายโดยบริบทเนี่ยนักเรียนจะต้องรู้จักเลือกใช้คำให้ถูกต้องอย่างแรกเลยต้องเลือกใช้คำให้ตรงตามความหมายเสียก่อนการสื่อสารนั้นจึงจะบรรลุ ตามสิ่งที่ปรารถนาไว้ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูฝากนักเรียนในเรื่องของการเลือกใช้คำในการสื่อสารไปเลือกใช้คำเหมาะสมถูกต้องตามกาลเทศะและบุคคลด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ